ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງນ້ອງ แคท ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເຄື່ອນສົບເນາະ ເຄື່ອນສົບໄປສູ່ປ່າຊ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແມ່ນ ເຜົາຢູ່ນາບໍ່ປ້າເອື້ອຍ? ເຜົາຢູ່ນາເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເຄື່ອນ. ບັນຍາກາດກະຄຶ້ມພີ່ນ້ອງ ຄຶ້ມແດ່ແດດແດ່ ເພາະວ່າມັນລົມເນາະ. ໄອ້ຈົວ ຜູ້ແມ່ຂາວໄປກ່ອນ ແລ້ວແມ່ຂາວຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ໃສ່ລົດໄຖ.
ເອີ ເພິ່ນບໍ່ແດດເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ແດດ ໃສ່ລົດໄຖໄປພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໄປທາງມັນນັ້ນລຳບາກວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ໄປນຳບໍ່ນັ້ນ <laughs> ລະສາວເຮົານະ ບໍ່ໄປນຳບໍ່ເນາະ? ເອີເນາະ <laughs> ປ້າເອື້ອຍໄປເອົານະແມ່ ລະສາວເຮົານະ <laughs> ໄປເອົາລະສາວເຮົາ. <laughs>
ໂອ້ຍ ເອົາໃໝ່ເດີ ໂທລະສັບເດີ
ປ້າເອື້ອຍ ລາວບໍ່ໄປກະລາວຖ້າຢູ່ຫັ້ນ. ຄົນກະຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອນສົບໄປສູ່ປ່າຊ້າເນາະ. ເພິ່ນຊິມານຳຫຼັງບໍ່? ຖືກບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ມັນອອກ 13 ຫຼື 12 ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນລົງອັນຄານອັນນັ້ນຫົກ.
ເອີ.
ເພິ່ນຫ້ອງທາງລົງ.
ເອົ້າ ໃສລະ ຄືບໍ່ລຸກຈັກເທື່ອ?
ລຸກແລ້ວ.
ລຸກແລ້ວບໍ່?
ອ້າວ
ໂອ້ ທ່ານໄດ້ໄປແລ້ວ ພີ່ມາຖ່າຍເອົາພີ່.
ເອົາແລ້ວ ແລ້ວຈະໄປນັ່ງບ່ອນໄປນັ່ງອັນນັ້ນນະບໍ່?
ບອກໂລດ ໜ້າຕາບໍ່ດີ ແຕ່ມີພຸງບໍ່?
ຕາຍແລ້ວ ໄປນັ່ງບ່ອນໄປນັ່ງໄດ້ຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ?
ບໍ່ເຮັດ ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ໜ້າຊິຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປກ່ອນ
ໝວກກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ ເສື້ອມີໝວກມາດີກວ່າ.
ฮะ
ทางเปื้อนได
เพื่อนก็ไปได้อยู่
อ้าวใกล้กับใจหมูอย่างไหนวะ
คอยเที่ยวอยู่
เออโมยังย่างได้
เนาะ มันสิย่านเพียงเนาะ มันม่วน
ออกกำลังกาย
พี่น้องบ่เคยเห็นอีอันนี้ใส่สีอันนี้มา
ข่อยนี้ มันหนาวมื้อเช้านี่ข่อยแล้วใส่
ที่บ่เคยเห็นมันใส่
โอ้ผิวพร้อม
เห็น ใส่ขาด
โอ้ยนี่ไม่
<laughs> เอาก็มื้อเช้านี่อาบน้ำแล้วมันหนาว เปื้อยหันน่ะหน่อไม้
บ่เป็นหยังดอกเป็นแท้งอยู่
เที่ยวจริง
<laughs> เข้างานบ่เนาะอันนี้เนาะ
มีจาม
ข้าวเจ้าหรือเปล่าอีน้อง
ฮะเขาเจ้าบ่
คืออยู่ได้
เดี๋ยวก็จะงอกงอกงอกเฮกันไว้เลย
บรรยากาศทางไปส่งยายพี่น้องเอ้ยไปส่งยายสู่ป่า
สุภาพ
เขาสุภาพ เขาสุภาพบ่
แอบ
เออยังเขาสุภาพคืออะไร
เจ้า
เขาเจ้าพี่เนาะเขาสุภาพอะ
เขาสุภาพ
เจ้าแล้วลง
เจ้าค่ะ
เจ้า เขาหน้าไปนะ
เขาสุภาพ
หน้าในคุณตุ๊
เออแล้วซื้อใหม่
เรื่อย
เออ
หน้าผู้บ่าวเรื่อยนี่นะ
หน้าผู้บ่าวป้า
ไหน
หน้าบ่าวเวียงบ่
เอื้อย
ผู้เวียงบ่าวจำเนียง
ผู้เวียง
เออ
แล้ว
หน้าบ่าวบันสำเนียง
ใส่ข้าวเจ้าบ่
ลงเขาปลูกว่าสั่นได้เขาเจ้าเบิดทงสำละสีขาย
เอื้อยปูมันจะกินไว้บ่นี่นะ
ลงข้าวปู
เอื้อย ทำไมเขากินน้ำไม่ได้บ่าวเวียงเอ้ย
น้ำเด้อ
เอื้อย ออก12เนาะหา 03
โอ้ย น้องว่าบ่ลง
มันจะแปลงทางหรอบ่
เออรถลงหลุมรถแกหีบแกลงนะลงหลุม อยู่กันสนั่น คอยไป ไปเร่งแห้งแห่งอันนั้นแหละ
โอ้ยพี่น้องโอ้ยเบิร์นนอนลงคอยเบิร์นนอน
รถ ซบลงหวยพี่น้องเพราะว่า ขัวนี่มันไปได้ตั้งแต่คนกับรถจักรบ่ ดีแล้วที่ย่างมาบ่ขี่รถมาน่ะ
รถก็ไปได้อยู่
ไปได้อยู่หากอันเขาเจ้าขี่รถกับสำเฮาย่างนี่แหละอืดอืดสำกัน
แม่นแล้ว
<laughs>
หาของกินนะผู้บ่าวอีน้องเอ้ย
โอ้ยแล้วก็ซ้ำกันกับเฮาย่างหั่นแหละหั่นน่ะเราก็มาแต่ดนเลยเราก็เว้นกายเฮา
ตลอดมั้งไง มึงอย่าไปโยมนะนะ
ห่วยห่วยว่านั่นน่ะผู้ใหญ่เว้ย
ไม่
เฮ้ยครัวกับแอลดีเนาะ
ตามครัวละโมงตะกี้วะ
แม่นเรื่องล่างเรื่องล่างอยู่ เคยมาแต่ข้าวมาเขาโรงเรียนมาเกี่ยวเขาหน้าอาจารย์
เป็นห้อยเก็บเห็ดปวกเหรอ
เขาเจ้าเลยจน จักไม่ต่อเขาเลย
มันก็หูดขึ้นหูดลง
กำลังจูงพี่น้อง
บ่อยากขี่นำบ่
หึ โอ้ยสำย่างอะไรใบเอ้ย มาถามว่าอยากขี่น้ำบ่อีกคันค้าเมื่ออยากอยู่ <laughs> ค้าเมื่ออยากขี่อยู่
ทำเมื่อจองหน่อย
ไป ส่ำย่างก็อาศัยขี่มาอาศัยขาเมือนั่นแหละ
เนาะ อาศัยค้าเมื่อหั่นแหละ
ทำเมื่ออัดสามเลย
<laughs> อาสี่
อัดสี่
ป้าเอื้อยมันบ่ยอมเนาะ <laughs> ค้าเมื่ออาสี่สิดังกระตาเอาดอกผู้น้อย
เพื่อนนะมันเขาจะ เมสซี่เด้ เอาแม่บ่ ไม่ใช่น่ะ เบิ่งเลขก่อน
เลขมันคือบ่เอายายบ่มักซื้อเลขบ่
เลขเงินกันนี่น่ะ เอ้า
คนบาทเดียว
1001 มาน่ะ อยู่ไสละมันวางสูง
พุ่นเด้ผู้
นี่นอ
เขาบ่มีเขาบ่ได้เขียนไว้
ใช่
เด้นะ
เหลืองๆนะ
อืม ยังไกลเติบ
มันครึ่งเน่าค่ำอยู่ว่านี่นะ
ยังไกลเติบ
โอ้กล้าว่าใกล้เติบ
อีอ้วมันได้อยู่ที่
ได้อยู่ที่พูดหนึ่งได้อยู่เทิงกระติบคอยนะพูดหนึ่ง
ไปเมื่อนั้นมันเอา
มาเที่ยงเราขุดตลาดเซลแล้ว
เอาตะกี้พวกมันว่ามันคือ ว่าพวกตัวข้างในนอกเขาจะเอาอยู่พุ่นเบิดตัว
ย่างมานี่ ถ้าไม่ย่างเมื่อบ้านน้ำมงก็เกือบฮอดแล้ว
ลัดเมื่อนี่ก็หอดนะ
หวยลัดเมื่อบ่ได้แล้วเฮ้ยรถอยู่บ้านนาบ่อผู้ ไอ้นอนไว้ให้เฮาย่างลัดเมื่อ หาเฮ็ดเมื่อนว่ะ
ของมาน้ำแต่คุณเรา
ฮะ ยายจะเสียรถเมื่อส่งเฮาบ่ รถเฮาพัดจอดอยู่ผู้
เดี๋ยวว่าไอ้ดอกไม่ได้ของมา
มาแล้วจะออกมาเอาบ่
ได้เจอมาอีกบ่ จ้า
ไปเบิ่งใช้ผู้ใดบ่
ได้เอา
ป้าเอื้อยใหญ่สุด
ผู้ใดน้องใหญ่นางข้างก็ห้อง
ป้าเอื้อยใหญ่สุด มึงสิเถียง เนาะป้าเอื้อย
ป้ามันเมื่อไหร่ให้ป้าเมื่อนำไปเด้อ
อาซีก็ยังบอกเธอ เธอว่าไพ่นุ่มใหญ่ใส่ไข่ข่าวก่อนป้าเอื้อยใหญ่สุดกันเลยว่ะ <laughs> กุยว่าซะ ตาว่ากุยว่าซะ
อย่าไปเรื่องมันใน
เนาะ
ปฏิเสธ
เอื้อยก่อนนี่ใครได้เท่าไหร่
ไม่ให้อีกมานำเด้อเว้าเรื่องจริง เออใช่นะ
อยู่เที่ยงครับผม
สีส้มสีแดงไปว่าซั่น สีส้มสีแดง เห็นป่ะ เห็นว่าเฮาใส่สีเลิศกับใส่ไอ้น้อยนะ เฮาบ่เคยใส่แบบนี้ได นี่แหละ เฮาบ่เคยใส่สีนี้มาเลย
สีใด
สีนี้
สีส้มนี่บ่
ป้าเอื้อยมันจนท่วง ใส่สีนี้มามันว่า
บ่ได้ขึ้นมาหากันเลย จนลืมออม ออมเป็นเขาเลย
อันข้อว่า เอ้ยเบิร์น เฮาว่าข้อว่าเผาออมหั้นแหละ จะเอ้ยนอนยังบ่ขึ้นมาใกล้เจ้านะ
เนาะ บ่ได้ไปเว้ากัน บ่มีฮอดอารมณ์ขึ้นมาหา เบิดค่ารถไปได้สุเล็ก
ดวงใจแม่น้องเทนออม
โอ๊ย
ผู้ใดดวงใจตายเบิดบ่
ตายเบิด
หานไปตะกาอยู่
โอ๊ย พี่น้อง เนาะ ป้าเอามันสิบอก
ข่อยเอาก่อนเด้อ โอ้ย ป้าเอื้อยบ่ได้ ถ้าข่อยแน่ ข่อยได้แล้วนี่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง หักไม้ไปวางเพลิง ฮะ อันยัง เอ้ยยังไอ้นอน เดี๋ยวอันนี้เราก็มาเป่า
เออ มาเป่าคือกัน ไปอีกที
นั่น อัดสาม <laughs> ป้าเอ้ย อัดสาม
กูก็สิได้อยู่กลางกับผู้ชายสองอันค่ะ